ไอศกรีมทุเรียนมูซังคิงเบตง เอาใจคนชอบทุเรียนที่มาเยือนเมืองเบตง ท้าให้ลอง ไอศกรีมทุเรียนมูซังคิงเบตง เอาใจคนชอบทุเรียนที่มาเยือนเมืองเบตง ท้าให้ลองจะติดใจ มุ่งชูรสชาติและกลิ่นเป็นเอกลักษณ์แถมราคามิตรภาพ ทุเรียนมูซังคิง เป็นทุเรียนสายพันธุ์พื้นเมืองของประเทศมาเลเซียที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นราชาแห่งทุเรียนมาเลเซียมีรสชาติหวานหอมอร่อย ถ้าเป็นผลสุกคาต้นจะมีรสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้น สำหรับในประเทศไทยปลูกกันมากในพื้นที่เนินเขาของอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งช่วงนี้ถือว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูทุเรียนแล้ว และเมื่อผลผลิตทุเรียนทยอยออกสู่ท้องตลาดในช่วงนี้ ทำให้พ่อค้าทุเรียนออนไลน์ในพื้นที่อำเภอเบตง อย่างนายเอกสิทธิ์ ธารีลาภรักษาหรือ โกเอ็กซ์ ได้ผุดไอเดียเพิ่มช่องทางการตลาดนำทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิง มารังสรรค์เป็นไอศกรีมโฮมเมดทุเรียนมูซังคิง เพื่อเสิร์ฟเป็นเมนูของหวานต้อนรับนักท่องเที่ยว และคนที่ชื่นชอบทุเรียนและในวันนี้เป็นช่วงสุดสัปดาห์ จึงมีนักท่องเที่ยวชาวไทยจากหลากหลายพื้นที่ มุ่งสู่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา เพื่อเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวพักผ่อนในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และมีเป้าหมายที่จะมาลิ้มลองความอร่อยของไอศกรีมโฮมเมดทุเรียนมูซังคิง ที่ร้าน The Red House เบตง ที่ขึ้นชื่อของอำเภอเบตง นายเอกสิทธิ์ได้เล่าว่าช่วงฤดูผลไม้ถือว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นของอำเภอเบตง ก็ว่าได้เพราะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย สิงคโปร์ ได้เดินทางมาทานผลไม้ในพื้นที่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะทุเรียนพื้นบ้าน อย่างทุเรียนมูซังคิงหรือเหมาซานวอง แปลเป็นภาษาไทยก็คือราชาแมวป่า และทุเรียนโอชี ที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าทุเรียนหนามดำ ซึ่งเป็นทุเรียนสายพันธุ์ดั้งเดิมจากประเทศมาเลเซีย แต่ก็มีการปลูกอย่างแพร่หลายมากที่เบตงด้วย แต่ด้วยสภาพดินน้ำและอากาศในพื้นที่อำเภอเบตงที่แตกต่างจากฝั่งมาเลเซีย ทำให้ทุเรียนทั้งสองสายพันธุ์มีรสชาติที่อร่อยต่างออกไปจากต้นตำรับมาเลเซีย ซึ่งทุเรียนที่ปลูกในอำเภอเบตงจะให้รสชาติหวานมัน และมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เนื้อเยอะเป็นที่โปรดปรานสำหรับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเป็นอย่างมาก และนอกจากรสชาติความอร่อยแล้ว ราคาทุเรียนยังถูกกว่าประเทศบ้านเกิดเป็นเท่าตัว โดยในปีนี้ราคาทุเรียนมูซังคิงเกรด เอ ทางร้านขายกิโลกรัมละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทุเรียนโอชีเกรด เอ ขายกิโลกรัมละ หกร้อยห้าสิบ บาท นอกจากขายหน้าร้านแล้วยังมีส่งขายออนไลน์ทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ ส่วนเมนูไอศกรีมทุเรียนมูซังคิงมีกรรมวิธีการทำโดย ใช้เนื้อทุเรียนมูซังคิงล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมกับน้ำและเนื้อมะพร้าวน้ำหอมเมื่อสองอย่างมาผสมกันก็จะได้ไอศกรีมโฮมเมดทุเรียนมูซังคิงที่ไม่มีการแต่งรสแต่งกลิ่น ซึ่งตนเองพยายามนำเสนอของกินที่อร่อยมีคุณภาพ เพื่อให้นักท่องเที่ยวประทับใจและกลับมาเที่ยวเมืองเบตงอีกครั้ง ส่วนราคาของไอศกรีมแบบกระปุกขนาด หนึ่งร้อย กรัม กระปุกละ ห้าสิบ บาท หากจะทานที่ร้านก็จะตักเสิร์ฟเป็นถ้วยราคา ห้าสิบเก้า บาท หากทานคู่กับข้าวเหนียวมูนถ้วยละ เจ็ดสิบเก้า บาท ถ้าเป็นไอศกรีมพร้อมข้าวเหนียวมูนจะเพิ่มเค้กทุเรียนด้วยก็จะอยู่ที่ถ้วยละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่บอกว่าอร่อยมากเหมือนได้กินทุเรียนแช่เย็น สำหรับผู้ที่อยากมาลิ้มลองไอศกรีมโฮมเมดทุเรียนมูซังคิง ไปหาทดลองลิ้มรสชาติได้ที่ร้าน The Red House เบตง ซึ่งร้านก็หาไม่ยากเลยอยู่ใจกลางเมือง ใกล้หอนาฬิกาเมืองเบตง ทางไปศาลจังหวัดเบตง อาคารสีแดง มองเห็นได้อย่างชัดเจน นอกจากจะมีไอศกรีมทุเรียนมูซังคิงแล้ว The Red House เบตงยังเป็นศูนย์รวมของอาหารรสชาติเบตง จากร้านอาหารต่างๆที่ขึ้นชื่อในเมืองเบตง ที่นำมาต้อนรับลูกค้าโดยไม่ต้องไปตระเวนตามร้านต่างๆ ให้เมื่อย ทางร้านพร้อมจัดเสิร์ฟความอร่อย ให้รวมอยู่ในโต๊ะเดียวตามความต้องการของลูกค้าทั้งยังเปิดเป็นจุดประสานรถรับจ้าง ให้นักท่องเที่ยวต้องการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในเบตง รวมไปถึงยังมีการบริการห้องพักไว้รับรองนักท่องเที่ยวในรูปแบบครอบครัวและกลุ่มเพื่อนอีกด้วยค่ะ
ครับก็ ไอติมทุเรียนนะครับ เนื้อนุ่มหอมหวานอร่อยนะครับ กินกับข้าวเหนียวเข้ากันสุดๆเลยครับผมรสชาติดีมากครับ ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ร้าน The Red House นะครับมาทานไอศกรีมทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็นไอศกรีมทุเรียนที่ทำมาจากทุเรียนพันธุ์มูซันคิงนะครับ รสชาติอร่อยมากครับ แล้วก็รสชาติดีมากครับ ก็บริการก็น่าประทับใจมาก ถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาเรียนเชิญร้านนี้นะครับ อร่อยจริงๆครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้มากินไอติมครับ อร่อยมากๆนะครับมาเป็นไอติมทุเรียนนะครับของ The Red House เบตงนะครับก็วันนี้เรามา เจ็ดสิบ คน สั่งไปประมาณ เจ็ดสิบกว่าถ้วย ก็อร่อยมากครับ ตอนนี้ผมมาต่อ ถ้วยที่สองแล้วนะครับ ถ้าใครมาเบตงนะครับ มีโอกาสมาร้านนี้นะครับ เอ่อรับรองนะไม่ผิดหวังครับผม
News24 สถานีประชาชน เจษฎา สิริโยไทย ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน